G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Magnus
สวัสดีครับ ผมก๊อฟจาก ASRock Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้าน TK Com ซึ่งร้านร้านนี้ประกอบเครื่อง Bitcoin ที่กำลังเป็นที่กล่าวถึงในโลกโซเชียลและยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสกุลเงินประเภทหนึ่ง เป็นที่ยอมรับของประเทศหลาย ๆ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น ประเทศรัสเซีย และประเทศอื่น ๆ นะครับ ซึ่งสามารถใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าในโลกออนไลน์แม้กระทั่งหน้าร้านค้าต่าง ๆ ได้ วันนี้ผมแนะนำเมนบอร์ด ซึ่งเหมาะสำหรับการทำ Bitcoin นะครับ ตัวนี้เลยครับ เอช สองเจ็ดศูนย์ Performance ซึ่งจุดเด่นของเมนบอร์ดตัวนี้คือมี หก พี ซี ไอ นะครับ เป็น พี ซี ไอ เอ็กซ์ สิบหก จำนวน สอง สล็อต และ พี ซี ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง จำนวน สี่ สล็อต ซึ่งสามารถรองรับการ์ดจอได้ หก การ์ดจอนะครับ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นเนี่ย คือมันมี เอ็ม ดอท ทู ถึง สอง สอง พอร์ตด้วยกันคือตัวนี้และตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อการ์ดจอสูงสุดได้ถึง แปด การ์ดจอด้วยการใช้อะแดปเตอร์ในการแปลงนะครับผม ส่วนในเรื่องของการประกอบเครื่องและการ setup เครื่อง Bitcoin นั้น ไปพบกับพี่ๆทีมงาน TK Com ได้เลยครับ
และนี่ก็เป็นเครื่องขุด Bitcoin นะครับที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ Bitcoin นะครับ จะเป็นสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง ใช้ในการถอดอัลกอริทึมและตอนนี้ก็คือเครื่องขุด Bitcoin ที่ใช้ การ์ดทั้งหมด หก การ์ดนะครับเป็นของ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แล้วก็บอร์ดเป็นของ ASRock เอช สองเจ็ดศูนย์ Performance นะครับ
แล้วสำหรับใครที่ต้องการประกอบเครื่อง Bitcoin นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน TK Com Palladium ไอ ที Mall ชั้น ห้า นะครับ หรือสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ